ใครอยากถูกหวยต้องดู สูตรคำนวณหวยรวยตลอดชาตินะครับ เปิดตำราเสี่ยงโชคกันวันนี้ ก็ใกล้จะถึงวันหวยออก เชื่อว่าคอหวยทุกคนนะครับ ก็จะเสาะแสวงหาตัวเลข จากสถานที่ต่างๆนานานะครับ ก็มีตัวอย่างดังนี้นะครับ จากความฝัน เอ่อแล้วก็เอามา ทำนาย ความฝันเป็นตัวเลขนะครับ ฝันเห็นตัวเลข หรือว่าฝัน มีคนมาบอกตัวเลข ก็เอาไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ อันนี้ ตัวเลขจากทะเบียนรถบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เลขที่บัญชีธนาคารของตัวเราเองนะครับ หรือว่าของผู้อื่นนะครับ ก็ เอามาวิเคราะห์กันเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ตัวเลขจากเหตุการณ์ในวันสำคัญหรือจากอาจารย์ ผู้รู้นะครับ หรือว่ามาจากหวยซองนะครับ หรือว่าหนังสือใบหวยต่างๆ หรือแม้กระทั่งโปรแกรมคำนวณหวยนะครับ อันนี้เราก็มาวิเคราะห์ เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะได้ตัวเลขมาจากไหน หากว่าเราเป็นคนดวงดีนะครับ จะซื้อเลขอะไรก็มักจะถูก ครับ แต่ถ้าหากเราดวงไม่ค่อยมี ทางด้านตัวเลขบางตำราบอกว่า จะถูกหรือไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับวันที่เราเกิดด้วย อ้าว อย่างนี้จะทำไงล่ะ ก็ คนเรามันคงเลือกเกิด วันนั้นไม่ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมี เคล็ดลับนะครับของชุดตัวเลขวิน กับตัวเลขเด่นกำลังวันนะครับ มาช่วย ในการเลือกซื้อหวยให้มีโอกาสถูกมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับเลขวินนะครับ เลขวินคืออะไร เลขวินก็คือเลขที่มาจับคู่ สลับไปมาจนครบคู่นะครับ เลขที่ได้ มีอยู่ทั้งหมดสิบตัวนะครับ คือเลขศูนย์ถึงเลขเก้า เมื่อเรานำมาจับคู่วิน จะได้เลขคู่วินทั้งหมดดังนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะครับ ชุดเลขสองก็จะมี สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ชุดเลขสามนะครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ชุดเลขสี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ชุดเลขห้าก็จะมี ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ชุดเลขหก หก เจ็ด หก แปด หก เก้า ชุดเลขเจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ชุดเลขแปดก็จะมี แปด เก้า นะครับ แล้วก็เอา เลขกำลังวันนะครับในแต่ละวันเป็นหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกชุด ของเลขวินนะครับ เลขเด่นกำลังวัน ในแต่ละวันมีดังนี้นะครับ วันอาทิตย์ หนึ่งแปดสี่ วันจันทร์ เก้าสามเจ็ด วันอังคาร สามศูนย์ห้า วันพุธ สองแปดสี่ พฤหัส หนึ่งสี่เจ็ด ศุกร์ หกสามห้า วันเสาร์ หนึ่งห้าแปด เราก็เอาเลขกำลังวันนะครับสมมุติ เราเกิดวันอาทิตย์จะมีเลขหนึ่งแปดสี่ ย้อนกลับไปดูนะครับ เลขวิน หนึ่งแปดสี่นะครับ จะมีหนึ่งแปด แล้วก็สี่แปดนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เอ่อให้เราจับคู่วินนะครับ ของเลขกำลังวัน ก็วันที่เรา ไม่ควรเสี่ยงโชคนะครับในแต่ละเดือนนะครับ ก็จะมีเดือนมกรานะครับสาม สี่ หก สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอ่อเดือนกุมภา ก็จะมีเลขตามนี้นะครับ ไปจนถึงเดือนธันวานะครับ เอ่อถ้าใครเกิดเดือนอะไรก็ ลองดูนะครับเราไม่ควรที่จะไป ซื้อหวยหรือว่าเสี่ยงโชค ในวันนั้นๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลอง วิเคราะห์ดูนะครับ เอ่อข้อควรปฏิบัตินะครับในวันที่เราจะไปเสี่ยงโชคนะครับ ก็จะมีห้ามพูดจาไม่ดี อันนี้ก็ ก็ไม่ควรนะครับ ทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับ ทำบุญทำทานนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้เรา ในวันที่เราจะไปเสี่ยงโชคหรือว่าจะไปซื้อหวยนะครับ ก็สิ่งที่ควรทำนะครับในวันหวยออก ก็จะมีเคล็ดลับนะครับ จากผู้เฒ่าผู้แก่แนะนำมาให้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ตื่นนอนมาให้คิดแต่เรื่องดีๆนะครับ อาบน้ำล้างหน้า ทำตัวเองให้สะอาดดูดีนะครับ เพื่อเสริมราศีให้กับตัวเอง ข้อสองนะครับ ก่อนออกจากบ้านไปซื้อหวยหรือไปทำงานนะครับ จังหวะในการก้าวเท้าแรกนะครับ ออกจากรั้วบ้าน ก็ให้เรานึกถึงว่าวันนี้เป็นวันโชคดีมีโชคลาภนะครับ เข้ามาหาจะเดินทางไปไหนก็ให้ราบรื่น ก็ขอให้ถูกหวยนะครับ ข้อสาม หากระหว่างทางที่ไปซื้อหวยมีขอทานนะครับ ก็ให้ปันเศษเงินนะครับ ให้กับขอทานเพื่อต่อโชคลาภ ให้กับเข้ามาหาตัวเรานะครับ และถือว่าฟาดเคราะห์ถือว่าจ่ายไปแล้วต้องได้เงินกลับคืนมา ข้อสี่นะครับ หากซื้อหวยวันหวยออก เช่นซื้อลอตเตอรี่นะครับ ให้เลือกแผงที่มีแม่ค้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หรือเชิญชวนให้เราซื้อ และให้เลือกเลขที่ต้องการนะครับ หากไม่มีเลขที่ต้องการก็เลขไหนที่สะดุดตาก็ซื้อได้เลยนะครับ ห้า หากผลออกมาเราไม่ถูกนะครับ ก็อย่าไปด่า ไม่ต้องเสียดาย ให้ถือว่าเราอุดหนุนทำบุญนะครับ แล้วก็ไม่พูดจาหยาบคายเด็ดขาดครับ อันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องทำนะครับ ในวันหวยออก ถ้าเราอยากจะมีโชคลาภนะครับ ก็คลิปนี้ ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครชอบนะครับ กดติดตามในเพจ Facebook ส่องเลขเด็ดได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ